สวนหอมครับ
ทำแบบสวยๆน่ะธรรมชาติทำหน้าตาธรรมชาติ
แต่ไม่ซึ้งใจพี่ เคยผ่านเคยพบเคยไกล แต่ไม่หวานตามฤดีไม่ซึ้งใจพี่เหมือนที่ เคยเป็น ที่เคยรักต้อยต้อยต้มตุ้ยตา ก็ลืมเขาได้เมื่อมารัก เป็น
นี่เอา ช่าง เอาคน เอาคนถอนไหม <laughs> คนถอนไม่ต้องเนี่ย
ได้แล้ว
<laughs> คนถอนเมาไหมเนาะ มึงถ่ายนั่นยัน อันโอ้อันหัวมัดเดี่ยว อันนี้
ดีนะถ่ายตอนนี้มาเติม
แล้วก็มานี่โอ้อันนี้ จ้า หอมดงหอมดง วิธีการมัด โอ้ได้แล้วหนึ่งมัด